อ่านี่ก็จะเป็นไฮไลท์การฟาร์มของสคริปต์ในวันนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมบอกเลยนะว่าไวมากๆนะครับแล้วก็สคริปต์ตัวนี้นะครับสามารถเสกผลปีศาจได้ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยละกันนะครับผมโอเคนะครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมในวันนี้ก็จะมาแจกในส่วนของสคริปต์อัปเดตมาใหม่ล่าสุดกันอีกแล้วนะครับก่อนแรกก็เปิดตัวรันขึ้นมานะครับแล้วก็นำสคริปต์ไปใส่ได้เลยนะครับก็สคริปต์ในวันนี้นะครับจะมีชื่อว่า โอ เอ็ม จี Hub นั่นเองนะครับท่านผู้ชมจะเป็นสคริปต์ฟรีที่ไม่ต้องหาคีย์นั่นเองนะครับเมนูฟังก์ชันนะครับก็ค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ auto farm ต่างๆนะครับ C Event ทำเผ่า วี สี่ อ่า quest item นะครับลงลง dungeon อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับอ่าข้อดีของสคริปต์ตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันก็จะมีในส่วนของ Rain Fruit ด้วยนั่นเองนะครับผมหรืออ่าผลปีศาจนะครับที่มันตกออกมาจากฟ้านั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมก็สามารถเสกผลปีศาจได้ด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแต่ข้อเสียนะก็คือมันไม่สามารถกินได้นั่นเองนะครับก็คือเหมือนเอาไว้แบบแกล้งเพื่อนเฉยๆนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็นะครับสำหรับใครที่สนใจสคริปต์ตัวนี้นะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้ละกันนะครับก็สามารถไปเข้าลิงก์นะครับไปเอาสคริปต์มาเล่นกันได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็นะครับในส่วนของความไวในการฟาร์มนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนั่นเองนะครับฟาร์มไวมากๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างลื่นเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ